สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น อี พี ที่หนึ่ง คลิปสามครับ บทที่สิบแปด พรหมมหาวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวิถิยังวิหารติ เชตวเนอะถาถปิทัตถิกัง รามราเมตัตตะโขภควาภิกขุอามันเตติภิกขโวติรันเตหิเตภิกขุภควโตปัสโสสุภควาเอเตตะโวจะจะเมตายะภิกขเวโจตามิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะนานิกตายะวิสุกตายะอนุทิตายะปาริตายะสุรมาลถายะเอกาทาสามิสังฆาปาริกังตากะละเมอากาสตาสุขังสุปฏิสุขังปานิพุทธาตินาปานังกังสุปินังปตติมานุสานังปิโยโหติอรมังสุสานังปิโตโหติเทวตารักขันตินาทัสนังอาคิวาวิสังวาสังตังวากามติตุวะทังติตังสมาธิยังติมะ ขะวันโนวิปัสสีตติอาธรรมโมโหกาลังกาโลติอุตลังอปะวิวันโตพมมะโลกูปะโกหูติเมตายะภูขะเวเจโตวิมุตตาอาเสวิตาภาวิตายะพาหุลีกตายะอานิกตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปาริตายะ ตุสามาลันทายะอามิกาลาทาสามิกา ตาทิสังกาอาทิอโนโสทิภารานะเมตตาเจวิโนมุตโตอาทิโสริโภภารานาเมตตาเจโรวิมุติอาทิทิสาภารานาเมตตาเจโรวิมุตตากติเกเรหิอภิโนโสละหะมาเมตตาเจโรวมุติตติหากาเลหิทิโตภาเลนะเมตตาเจโตวิมุติตติหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโรวิมุตติปัญจะเหกาเลหินะโมภิภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสันตหากาเลหิโอทิโสภารณาเมตตาเจ โตวิมุตติสรหากาเลหิทิสาภารณาเมตตา เมตตาเจโตมิถุติกะเมธิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโรวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสัพเพปานาอาเวลาอัปยานาอนิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอันตานังปาริหารันตุสัพเพปุคลาเอวลาอัพภปัสมาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตลาภูวะปริยปันนาอเพ เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ อิมาหิ ปัญจะ กาเลหิ อโนทิ ผะระณา เมตตา เจโตมุตติ กะระมะหิโต สัมพะหากาเลหิ โอหิโส ผะระณา เมตตา เจโตวิมุตติ สัพเพ อะทิโย อะเวรา อัพยปัตมา อะนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริ อะเวรา อัพยาปัตนามะนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อริยา เอเวรัง สัพพะปัจจยา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อนาริยา เอเวรา อัพยาปัตมา อะนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เทวา เอวา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ มนุสสา อเวรุสา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขิ สุขี ตานัง ปริหารันตุ สัพเพ วิตามิกา อะเวรา สัพพาปัจเจ อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ อิเมหิ สัตตหากาเลหิ อิสิโส ผะระณา เมตตา เจวิมุตตติ กะระมะหิ ทัสสาหะเกหิ ทิสา ผะระณา เมตตา เจโตวิมุตติ สัพเพ ปุริสิมายะ ทิสายะ ทันตา เอวา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายา อทิยะสัตตา เอเว อัฏฐปัจจา อนีฆา สุขี ตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรัง รายะ อทิสา สัพพา เวรา อัปปะชามา สะกีฆา สุขี อัตตาปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทักขิสายะ อัสสัญญา อเว อัปปัญญา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ สัพเพ เอวรา สัพพะปัญญานาคีคา สุขี ตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมา อนุทิยายะ สัตตา เอเว สัตตปัญญา อานีฆา สุขี อานันตัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรา อุนุทิสา สัตตา เอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ สัตตา อาเวรา อัพปริหาทานิคา อุทิตานัง ปริหารันตุ สัพเพ หาหิมายะ ทัสสิยะ สัตตา อาเวทัมปะปัตตมา อานีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปะละลิมา อิทิสา อัตตา อาเว อัญญาปัญจา อากีคา ทุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปริทิยายะทัตถิสาปานา อาคาเว อาจาปนา อานิคา สุขัง อันตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อิทิยาปานา เอวายะ อัปปาปมา อานิคา สุขี อนันตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตราเยวะ ทิ ยายะปาณา อเวรา อัพภะปัมมา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะสัตถิปาณา เอวะปัญญะปัญจา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริธิมายะ อนุสัตถิยะปาณา อเวรา อัพภะปัญญา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุสายะปาณา อวาเร อัพภะปัจจมา อาคีคา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะอนุทิ สายะปาณา อเวคา อัพภะปัจจา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะปาณา อาคารา อัพภะปันนา คะถีคา คุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปาณา อเวรา อัพภะปัมมา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมาทิสายะปาณา อเวรา อัพภะปะมา อาคานี อุคีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อะยาปัจจานาคีคา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอิทิภูตา อเวรา อัพภะปัญญา อาทีคา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอิสายะภูตา เอวาลา อัพภะปัญญาคานีคา สุขี อันตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขะนายะทิสายะภูตา อเวรา อัพพันปัจจาอาคีคา สุขี อนันตรา ปริหารันตุ สัพเพ ปุริติมายะอนุทิสายะภูตา เอวายะสัพพะปัตมา อาคีคา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา เอวาลา อัพภะปัจจา อนิกา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะภูตา เวระอัพภาปัญญา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุ ทิสายะภูตา เอวลา อัพภะปัญชนาปะนิคา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหริมาสะทิสายะภูตา อเวรา อัพภะปัมมาคานิคา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริมายะทัสสายะภูตา เอวลา อัพภะปัจจมา อาคีคา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริถิมายะทิสายะปุคาลา เอวาลา อัพภะปัญญานาคีสุขาสุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะปุคลา เอวาลา อัพภะปัญชมานาคีมาสุขีอันตาปริหารันตุ สัพเพ อุตรายายะทิสายะปุคลา เอวานะสัพพะปัจฉมา อนีฆาสุขีอันตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะปุคลา เอวาลา อัพภาปัจฉมา คานีคาอุคี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุถิมายะ อนุทิสายะ ปุระเอวา อัพยาปัชฌา เอนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุระสา เอเวรา อัพปัจฉมา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เอเว อัพปัจฉมา อาคีคาสุขี อนันตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เอวาลา อัพปัจฉมา นาคีคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะ ปุคคะเล เอวะเล อัพพปัจจมา อานีคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมาทาริสา ปุคคะเล เอวาลา อัพยาปัจจา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริถิมายะ อัตถิยะ อัตตมาภาระปริยาปันนา อเวรา อัจจาปันนา อนิคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เอวาลา อัปปปันนา อนิคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอิสายะ อัตตะภาวะปิยาปันนา อเวลา อัปปปันมาทานิคาสุขี อนันตาปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณาทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวลา อัปปปันนา อาคีคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุริติมาอนุทะทิสายะ อัปปภาวะปริยาปันนา เอวาลา อัปปปันมา อานิคาทุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปฏิมายะอนุทิสายะ อัปปภาวะปริยาปันนา อเวปัญญาปัญญาอาทิคาสุขีตังนาปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุวิสายะ อัตตภาวะปิยาปันนา เอวาลา อัปปปัญจาอานิคาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริปันนา เอเวลา อัปยาปัญญาอานิคาสุขี อนันตาปริหารันตุ สัพเพเหหิมายะอิทัสสายะ อัตตาภวาปิยะ ญาณาอเกวาปัจจาอนิคาสุขีอนันตาปริหารันตุ สัพเพปุริหิมาทิสาอัตตลาวะปริยาปันนาอเวลาอัปปปันนาอนิคาสุขีอนันตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายาทิสาอาทิโส เอวาตังอภวันตาอานิคาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพปฏิมาทติยาอาทิโสเอวาลาอายาปัจจมาอานิคาสุขีตาอันตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายายะอาทิสายะอาทิโสอาเวสา อัปปปัตมาอาปานิคาสุขีอันตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายาทาสายาอิทิโสอาเวลาอัปปปัตมาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพะปุริทิมายะอนุทิสายะอาทิโสยะอาเวยะสัมมาปัญญานาคีสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพะชิมายะอนุสายะอาทิโขอาเวทาอัปปะปัตมาอธิจีนาสุขีอานันตาปริหารันตุสัมภาอนุตายะอนุทิยายะอิทิโยเอวยาสัพพะปันมาอาทีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพ ภาสังขินายะอนุทิยายะอิทิโสอาเวลาอัปปปัจจาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอาทิโสเอวายะอัปปะบัญชมาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปริวิมายะทิสาคาอาทิทิโยอเวคาอัปยาปัชชานังอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริทิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปัจจาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเอวา ปัปยาปะชามาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอิทธสายะปุริสาอเวลาอัปปปัจจาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทักขิยะสาปุริสาเอวาสัพพปัญญาอานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระทิมายะอนุทัสสิสาระปุริสาเอวาสัพพยาปัจจาคานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุสันทิยายะปุริสาเอวา อาภายาปัจฉมาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเอวา ลาอัปปปัจเจอานิคาสุขีอานานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเอวาลาอัปปปัจจมานาคีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเอหิมายะทิวายะปุริสาเอวายะสัพพาปัจจาอามิคาสุขีอนันตาปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุเรเอวายะสัพพาปัตมานานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริทิมายะทิสายะอริเอเวยะอัปปปัจจมาอาคีคาสุขีอนันตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวยาอัปปปัจจาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตา ลายายะอาทิสายะอริยายายะอเวยาอัปปปัจจาอานิคาสุขี อัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยะ เอเวยะสัพพะปัจจาจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริทิมายะตุทุติสายะอริสายะอเวยะอัปปปัจจาอาคีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิ ยายะ อทิยายะ อเวตายะ อายาสัมภา อานิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอุนุทิสายะอาริอเวลาอัพภปัจจาอานิคาสุขีอนันตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอาเวลาสัพพะปัตมาอาคีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะอิสายะอริยาอาเวลาสัพพะปันมาอาคีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริ มายะทิสายะอริยะเอวายะสัพพะปัตมาอาคีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปริติมายะสัทธิยายะอัตนิยาอาเวลาธัมยาปัตมาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายายะทิยายะอานิยายายะอาเวยาอาธัมมาปัตมาอานิกาสุขังอัตานังปริหารันตุ สัพเพอนุตรายะทิจายะอนิยายะเวลาอภิปาปัตนาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทัสสายะอนิริยาอเวลาอัพภยาปัชชาอานิคาสุขีอนันตานังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอนานิสายาอเวลาอาชาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุสิสายะอนาริยาอาเวลาอัพภ ปัตมาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยายะเววะอัญญปันมาอาคิคาสุขีอันตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนุริยาเอเวลาอัพภ ปัจฉมาอาคินาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหชิมายะทิสายะอธินาริยาอเวตาอัพยาปัจฉมาอาตานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริมายะทิสายะอนิสายะอเว ลาอัพภปัตมาอาคีคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะทิสายะเทวะอเวอัญญาปัญญาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปฏิมายะทิสายะเทวาเอวะ เนวาอัจฉปัตมาอานิคาสุขีอนันตาปริหารันตุสัพเพอุตร ยาทิสายะเทวาอาเรวะอัจญาปัตมาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะสิสายะเทวะเอวลาอัพภปัจจมาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะเทวะเอวาลาอัพภปัจจมาอานิคาสุขีอนันตาปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิยะเทวะเอวาอัพภปัจจมาอานิคาสุขังสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพ อนุตตรายะ อนุทิสายะ เทวะ เอวะลา อัปปะปัจจมา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะ เทวะ เอวะ สัพพยาปัจจา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะ เทวะ อเวยะอัญจาปัตมาอาคี อนีฆาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุริมายะติทิยาเทวะ อวะอัมมาปัจจมานาคีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะติ ทิสายะมนุสาอเวลาอัปปะปัจจมาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอิทิสายะมนุสายะเอเวยะอัตตะปัจจมาอาคีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรา รายาอิทิ สายะมนุสาอเวลาอัปปะปัจจมาอานิคาสุขีอนันตราปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเมนุสาเอเวลาอัปปาปัจจยาอามิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริทิมายะอนุทิสายะมนุสาเอเวอัพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปะนิ ทิมายะอนุทิสายะมนุสาเอวาลาอัพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุ ทิสายะสามนุสาเอเวลาอมัปปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุ ทิสายะอนุสายะเอเวลาอะพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอนุสาเอวาอัปยาปนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปริ มายาทิสายะมนุสาเอวายาอายาปัจจา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ อิทิมายาทิสายาวินาปาติกาอาเกริยาอัปปายาปัจจมานาคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเอวาอัปปายาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุต รายาทิสายาวินาปาติกาเอวาลาอัปปะปัจจมาอาคิคาสุขาอันตานังปริหารันตุ สัพเพ ทักขินายาทัสสายาวินิปาติกาเอวาลาอัปปะปัจจมานาคีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริรัตถมายะอนุทิสายาวินาปาติกาเอวาลาอัปปะปัจจมาเอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมานา อนุทิสายะวินิปาติกา อาเวรา อัตตปันนา อานิคาสุขีอันตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเอวาอัพภปัจจาคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินาปติกาเอวาราอัพยปัจจาอานิคาสุขีอนันตรัง ปริหารันตุสัพเพเหริมายะทิสายาวิปากติกาเอวาอัญญปัญจ อาคีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริมายะทิสายาวิปากกติกาเอวายะอัปปปัจจมา อานิคาสุขีอนันตาปริหารันตุอิมาหิสารหากาเลหิอิทาภารณาเมตตาเกโลวิมุตติสัมเพสังสังกานังปีสานังวิชา วาปิชะนายะอุปคาตังเวชาวาอนุปคาเตนะสันปาตังเวช วาอสันตาปานาปริยานังเทวาวาปริยาเนนะวิเหสังเวระตะชิตวาอาวิ เหสายละสัพเพเตวาอานิโนโหตุมาวิเมโนสุขิโนโหตุมาสุขิโนสุขตาโหตุมาขติตาอิมาหิอิตากาลาเหติสัพเพสัตตาเมกลายาติเมตตาตัมมังจายะตีตังเตโรสัมภวยาปาตะลิสุเหนาหิมุจิตีตังวิมุเมตตาจะเตโรมุตติเจโรเมตตาเจโรมุตติเมตตาพมหารวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตายุโชชคาถา สุขปัตตาจานิสุขาภายาปัตตาจานิภายาโสกาปัตตาจานิโสภาโหตุสัพเพปินาทิโนเอตาวตาจะหัมมาหิสัพพาตังปุพพสัมมาปัตตาสัมเพเทวานุโมทันโตสัมภาสัมปติสันติยาทานังทธาตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาสัพเพวิตาโหตุคันจันตุเทวตา สัพเพพุทธาปาลปิตาปัจ เจกานัง ยังพลังอรหังตานังเตเชนะรักขันพันธามิ สัมภะโสหนึ่งพุทธาพุทโธสารปัตตาปัจเจกานังยะจะตังพลังอรหังตานังจะเตนะรักขันพันธามิสัมภะโสสองสัมภาภา ปัตลัตตาปัจจะเกนังจะยังพลังอรหังตานังเตเชนะสังรักพันธามิสัพพโสสามสัมพุทธพุทธาปารัต ตาปัจเจกานานังยังพลัง อรหังตานังนัตเตเชนะสังฆังพันธามิสัมภโสสา สามสัพเพ พุทธาปะรังปัจเจกานังระยังอรหังอรหังตาเตชนะรักขังสัมมานิทาสัมปโสสี่สัมเพพุทธาปาลัปปัตตาปัจจากานังจะยังพลังอรหังตานัง จะเตเชนะรักขันพันนิทาสัมปโส ห้า สัพเพพุทธาปรัตตาปัจจกานังยังพระ ลังอรหังตานังจะเตเชนะรักขันสัมพังนิสัมปะโสโหกัมเพนุภาเวสัมพังปัตตาปัจเจกานังยานังพระลังอรหังตานัง จะเตเชนะรักขันพันธามิสัมปะโสเจสัมพุท สัมภาพุทธาสัมปัสสตา ปัจเจกานังยังพัทอรหังตานังเตชะนังรักขันพันธามิสัมปโส เจพุทธาพุทธ ปัตตากาเลจานังยังพระลังอรหังโต ตานังเจนังรักขันพระพันติสัมปโสแปดพุท ธาพุทธาปรัตตันตาปัจจากานังจะยังพระลังอรหังตานังจะ เตเชนะ รักขันพลัง สัมปโสเก้า ขอ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและ อานิสงส์ของการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและ พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านายเพ็ญยศกันล้อม ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงและขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ ข้าพเจ้า และนางฉวีวรรณกันล้อม วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ